สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาชมนาข้าวค่ะ ตอนนี้ ข้าวเริ่มออกดอกแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวมะลิ 105 เด้อค่ะ ข้าวกลางค่ะพี่น้อง ออกแล้วจ้า ยายรักแล้วจ้า ยายรักมองแล้วจ้า ข้าวพี่น้องออกแล้วบ่ ทางนี้ข้าวออกแล้วเด้อจ้า งามหลายจนล้ม มองงามก็ได้พี่น้องพุ้นน่ะ ก็คือนอนท่ายามออก ฮวงมันสิบ่ทับกัน มันสิบ่ฟะบ่เนาะพี่น้องเอ้ย บาดนี้ พุ้นน่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้จ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ นี่แหละวิถีชีวิตของสุดใจค่ะพี่น้อง ชาวไร่ชาวนานี่แหละจ้า